เก้าประการสำหรับนักเลือกตั้งอ่าเก้าประการหรือว่าเก้าสิ่งสำหรับนักเลือกตั้งนะไม่ว่าจะเป็นอบต ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นอบจ หรือสสอะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับการเลือกตั้งนะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนัน อ่าสารวัตรอะไรแล้วแต่นะนักเลือกตั้งทั้งหลายนะเออ ก็ เก้าประการ นะสำหรับ นักเลือกตั้ง ที่ เจอจุดเสี่ยงเออหรือเจอจุดเสี่ยงหรือเจอจุดโคม่าว่ากันเถอะนะอันที่หนึ่งคือพวก คุยโวโอ้อวดอ่าชอบอวดชอบอ้างอ่า อ่าศักยภาพศักดิ์ศรีอ่า ต่างๆเหล่านั้นนะโอ้อวดใส่คนอื่นอ่า โอ้ทั้งวันโอ้ทั้งคืนนะว่างั้นเถอะนะสอง อ่าวางมาดเก๊กท่าหล่ออ่าวางมาดเก๊กท่าหล่อนะแอบเท่ตลอดเวลาว่างั้นเถอะนะ ไม่รู้จัก ไหว้ไม่รู้จัก ไอ้สวัสดีคนอ่ะไม่รู้จักทักทายปราศัยว่างั้นนะนะสาม ถามคำตอบคำถามคำตอบคำไม่มีหางเสียงพูดก็ไม่มีหางเสียงอ่า สี่ ไร้ความคิดไร้ความคิดคือไร้ความสามารถไร้สติปัญญา ไร้อ่า อะไรวิสัยทัศน์อ่าไร้วิสัยทัศน์ ห้าไร้ผลงานอ่าไร้ผลงานเน้นสร้างภาพนะ ผลงานก็ไม่มี อ่างานก็ไม่ออก เน้นประจบ เน้นสร้างภาพอ่า นะ หก เน้นไหว้สวยเออพวกนี้ไหว้สวยไหว้ย่อว่ากัน <laughs> เออไหว้สวยหรือไหว้ย่อนะไหว้สวยหรือไหว้ย่อนะ เจ็ด ไม่รู้กาลเทศะอ่าไม่รู้กาลเทศะพวกนี้ไม่รู้จักว่าอะไรควรไม่ควร ไม่รู้จักว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะ แปดเน้นผลประโยชน์อ่าเน้นค่าตอบแทนเน้นส่วนต่างว่างั้นนะนะ เก้า คุยได้ทุกเรื่อง เก่งทุกเรื่องรู้หมดอ่าแต่สุดท้ายไม่รู้สักเรื่อง <laughs> อันนี้ก็อันตรายสำหรับเก้าประการสำหรับนักเลือกตั้งนะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดอ่อน รู้ช่องโหว่ก็แก้ซะนะ หาผู้รู้ หาคนที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะอ่าถ้าเป็นเรื่องของนิสัยใจคอก็ปรับถ้าเรายังมีความ ใฝ่ฝันในเรื่องของศักดิ์ศรีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์นะก็ปรับตัวครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ